พอวันวันถัดมาเนี่ยหมอเลย admit ว่าค่าไตมันไม่ดี มันเสื่อมลงมาก มันลงทุกวันอะลงทุกวันแล้วก็บวมทุกวัน จนวันแรกที่เป็นหนักๆเนี่ยก็คือแบบมันเปลี้ยไปหมดเลย ยืนก็ไม่อยู่อะจะลงไปกองอะเจ็บไปหมดทั้งล่างอะเจ็บข้างในจุกแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก เรามือสั่น เราไม่สามารถทำอะไรได้เลย control ตัวเองไม่ได้ แล้วเราก็แบบตาเราก็บวมมันก็เยิ้ม ใครถามอะไรสมองเราก็แทบจะไม่สั่ง วันนั้นแฟนเราตกใจอะนึกว่าเขาไม่เคยเห็นเราใน part นี้อะ
อืม
เราปกติอันนี้เราพูดเร็วปกตินะวันนั้นคือแบบหมอแค่หมอถามง่ายๆว่า วันนี้ถ่ายกี่ครั้งเรา
วันนี้พูดเก่งนะ
นึกไม่ออก อ่า เราก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเกิดจาก เอส แอล อี เนี่ยแหละ ที่มันกำลังโจมตีอยู่ เพราะ เอส แอล อี เนี่ยมันเป็นฝั่งโจรไตเนี่ยมันเป็นเหมือนกับป้อมปราการ
อืม
แล้วมันยิงยิงยิงเข้าไปเรื่อยๆ จนไตนี่กำลังจะแย่แย่แย่
อืม
หมอเขาก็เลยเลือกระหว่างว่าจะกู้ไตก่อน หรือจะลบ เอส แอล อี ก่อน ตอนนี้ก็เลยเป็นการตัดสินใจครั้งใหญ่ว่าเราจะลบ
อืม
เอส แอล อี ก่อน เพื่อให้ไตมันได้ทำงานบ้าง ก่อนที่มันจะไปถึงสิบ ทีนี้พอไอยาตัวเนี้ยมันก็เลยค่อนข้างสำคัญในการเสี่ยงมีความเสี่ยงสูงมาก เพราะว่าบางคนเสี่ยงฉีดแล้วก็มีเสียชีวิตก็ถึงขั้นได้เมื่อรอรอรู้ผล เพราะฉะนั้นก็ขอบคุณเพื่อนๆ แล้วก็ไม่อยากให้เพื่อนๆเครียดมาก เราจะลุ้นไปไปถ้าเพื่อนๆอยู่เป็นข้างๆเรา
โอ้โหเดี๋ยวเพื่อนเขาจะทยอยมา
เราเรา
กล้วยถามหน่อย่
ใช
เยี่ยม
สิเราเรื่องค่าใช้จ่าย
ส่วนค่าใช้จ่ายนะ เรามีอยู่ประมาณหนึ่ง แต่ทีนี้เนี่ยเรากำลังมีปัญหาคือเรื่องช่วงนี้ช่วงนี้มันจะมีประกัน เรามีบัตรสามสิบบาท แต่ว่ามันใช้ไม่ได้ทุกที่ เพราะเราบ้านอยู่บางละมุง
อ๋อ
แล้ว
ย้ายมาชลบุรี
แล้วมันก็เลยเป็นความลำบาก ถ้าเกิดว่า admit แล้วถึงหลักที่มันเป็นถึงแสน เราก็จะไม่สามารถรักษาได้ เพราะเราไม่มีตังค์นึกออกไหมเพราะสามสิบบาทเขาไม่
อ่าอ่า
cover เพราะเราไม่สามารถเอามาใช้ที่นี่ได้ นี่เราใช้ขนาดนี้ก็คือสามสิบบาทฉุกเฉินนะเนี่ย หมอแทงเรื่องไปว่าเราท้องเสียเข้ามา
อ๋อ
admit
อ๋ออ่า
เรามาตรวจเจอ
หมอช่วย
สามสิบบาทนี่คือมันต้องอยู่โรงพยาบาลที่อยู่ในในครอบคลุมเขาใช่ไหม
ใช่ ฉุกเฉิน ทุกที่ได้เข้าได้หมด
อ๋อ
ถ้า
ฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน แต่ถ้าไม่ฉุกเฉินต้องเข้าโรงพยาบาลนั้นเท่านั้น
อ่าอ่าแล้วโรงพยาบาลไหนอะที่ที่กล้วยมีอยู่อะ
บางละมุง
แต่มันไม่เจริญเท่านี้เหรอ
เขาไม่เจริญเท่านี้เขาไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเขาไม่สามารถรักษาได้
อืม แล้วทำไมไม่ให้หมอเขาแทงเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพมันจะดีกว่านี้ไหม หรือมันไม่สะดวกในการในการเยี่ยมการเฝ้าการอะไรใช่ไหม
เราไม่ค่อยรู้ เรา ยิ่งสะดวกถ้าอยู่กรุงเทพเพราะญาติเราอยู่ที่นู่น
เออ ก็ใช่ไงเรา
เราปลีกออกมาอยู่กับแฟนสองคนที่นี่มาสิบปีไม่สะดวกเลยทุกอย่าง
ก็ถึงว่ายังยังบอกกับจ้าเลยบอกว่าทำไมทำไมไม่ไปอยู่กรุงเทพ
อืม แล้วกล้วยจะกลับไปกรุงเทพมะ
มีเมื่อคืนแฟนคุยแล้ว plan แล้ว
อืม
โอ้
เออ
เปลี่ยนแผนแล้วเปลี่ยนแผน
อุ้ยดีมากเลยกล้วย
เออ
แล้ว
กูจะ work สุดๆโอ้ย
คือถ้าเรารอดออกไป
ใช่
ก็ไปอยู่ตรงนู้น
กล้วยต้องรอดอยู่แล้วเออ
เดี๋ยวเธอก็ไปเดี๋ยวเธอก็ไปจ้ากับฉันตรงนั้นแหละ
เข้าจุฬาแน่นอน
ตรงจุฬาของเราแล้วเราก็จะไป
สวยๆทั้งนั้น
แล้วเราก็จะไปเดิน
อ๋อถ้าไปก็ไปจุฬาใช่ไหม
อ่าตอนนี้มันตอนนี้มันอ่าก็ที่ฉันบอกไงสภากาชาด
ที่ผ่านมาเนี่ยเราเลยไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนเพราะว่าหนึ่งคือ
อืม ไม่รู้เราไม่รู้กันเลย
เรา เราไม่ได้เราเล่น เฟซบุ๊ก ไม่เป็น
อืมอืม
เราเรียนศิลปะเราตอนอยู่ช่างศิลป์เราก็โง่อยู่แล้วเราไปเข้าจุฬาเราก็ยิ่งไม่รู้เรื่องใหญ่เลยวาดรูปอย่างเดียว
เขาตีดเขาตีด
เออก็ตีแดกเลยนะนี่
<laughs> เขาตีดอ่ะ
เขาไปไหน iPhone ไอแฟน เราสไลด์จะแคสยังไม่เป็นเลย
เออเขาตีดอยู่
พิมพ์เห็นเขาเพื่อนเขาพิมพ์คุยกันนะแต่เขาไปดูตลอดนะ
อืมอืมอืม อ่าอ่าอ่า
อีอีอี พิมพ์ได้แค่ อี อี อี
ก็เนี่ยก็เนี่ยเขาลงดวงกมลมาเขาก็ลงลงบอกพวกเรา
เออ อ๋อตกลงคนนี้ดวงกมล
อ่ะ
เออ
ตายแล้วไปเรียกเขาเก๋วรยา
แล้วเธอทักเขาเป็นอะไร เอาไม่ใช่ เขาคือ
โอ้ยขอโทษด้วยเพื่อน
เขาคือเขาคือดวงกมลเดี๋ยวจะเอารูปเก๋ให้ดูว่าเก๋มันคือคนไหน
เพื่อน
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกล้วยเดี๋ยวกล้วยเต็มดู
ใจเย็น ใจเย็น
จำได้ก็พอละลืมใคร
เออเออ
เลย
ช่างละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้เสร็จแล้วไปนั่งไล่เอาตั้งแต่แรกเลยดีกว่า
อืม โอ้ยเดี๋ยวเขาจะมาเรื่อยๆอืม
นี่เดี๋ยววันนี้จะมา list ให้ให้ให้รายชื่อให้เพื่อนๆดู
อืม จำจำเก๋ได้ใช่ไหมตอนเล็กๆจำได้ป่ะเก๋วรยาโตขึ้นก็เป็นสาวสวยนะเธอเดี๋ยวก่อนหารูปมันสวยที่สุดให้ก่อนนะ
จำได้จำได้ ทีนี้ พอวกมาเรื่องเรื่องประกันสังคมอ่ะ
เอาตอนเด็กก่อนดิเอาตอนเด็กก่อนดิ
เขาจำได้เด็กๆเขาจำได้อันนี้ตอนโต
อ๋อ
อันนี้คือเก๋
อุ้ยยากอ่ะ ยากต้องเห็นตัวจริงจ้ะ
ยากคืออะไรไม่คุ้น
จำไม่ได้
เดี๋ยวเราหาเดี๋ยวเราหาให้อันนี้เขาเอารูปเพื่อนๆแบบว่ามาลงให้เลยนะแต่ของฉันเล็กไปว่ะ
จำไม่ได้